สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เอมี่ให้ ใบเตยนะคะ อยู่ข้างหลังบ้านแล้วนะคะ และ เราจะเรียนทำดอกไม้กุหลาบค่ะ หอมใบเตยค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชม เราจะทำดอกไม้ดอกกุหลาบใบเตยนะคะ ใบเตยหอมมากค่ะ เดี๋ยวจะทำตอนนี้นะคะ ให้ทำดอกไม้กุหลาบนะคะ ก็ต้องใช้แบบนี้ก่อนนะคะ พับแบบนี้ เดี๋ยวทำใหม่อีกแล้วนะคะ มุมนะคะ ก็จะมาติดกันด้วยกัน แล้วก็ทำหนึ่ง สอง สาม หมุนแบบนี้นะคะ ถ้ามันอยู่ไปตรงนี้นะคะ ก็ เสร็จตรงนี้แล้วนะคะทำตรงอีกข้างหนึ่งของมือแบบนี้ เสียบเข้าไปจากตรงนี้นะคะ โอ้ย ดอกกุหลาบหอมมากเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าทำยังไงก็กดเดลต้านะคะ แล้วก็เอมี่สวยกว่า ตัวไหนสวยกว่า ให้หนูตัวนี้สวยกว่า แล้วหนูทำพังตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ